ที่ สิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา พลตำรวจตรีสำราญนวลมา รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาปฐมนิเทศอบรมสอนวิชาชีพระยะสั้น และอบรมจริยธรรมให้แก่บุคคลที่พ้นโทษ และพักการลงโทษ โดยมีพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดพร้อมด้วย รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดและผู้กำกับการในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาลแปด และผู้อำนวยการโรงเรียนสารพัดช่างธนบุรี และคณะครูอาจารย์ รวมถึงข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาลแปดและประชาชนผู้ที่พ้นโทษที่มาเข้าร่วมรับฟังการอบรม ณ ห้องประชุมเทพสุวรรณมุนีชั้นสี่ วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี ถนนเชียงใหม่ แขวงคลองสาน เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างอาชีพและจะช่วยให้มีการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น สำหรับกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นโครงการนำร่องของการจัดกิจกรรมจิตอาสาของกองบัญชาการตำรวจนครบาล โดยจัดขึ้นที่กองบังคับการตำรวจนครบาลแปด เป็นที่แรกเพื่อช่วยเหลือและชี้นำให้กับบุคคลที่พ้นโทษ ได้มีความคิดริเริ่มในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกระทำความผิดให้กลายเป็นคนดี รู้จักทำงาน หารายได้สุจริตด้วยการเรียนรู้อาชีพที่ตนถนัด ซึ่งกองบังคับการตำรวจนครบาลแปดร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี ได้เปิดให้ศึกษาทดลองการลงมือปฏิบัติในวิชาชีพต่างๆ ให้กับผู้ที่มาเข้าร่วมอบรมในวิชาต่างๆ วิชาตัดผม วิชาช่างเครื่องทำความเย็น ช่างแอร์ วิชาช่างมุ้งลวดกระจกอลูมิเนียม โดยมีครูอาจารย์ประจำวิทยาลัยสารพัดช่าง ให้ความรู้อย่างใกล้ชิด ตีสมเด็จรายงาน